โอเค ในส่วนของเรื่องนี้นะพี่จะสรุปในเรื่องของ จำนวนเชิงซ้อนนะ ว่าข้อสอบจะออกอะไรยังไงออกตรงไหน แล้วก็ ภาพรวมทั้งหมดมันเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกครับ เราต้องเข้าใจกันว่าจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยมันคือ i เท่ากับ root ลบ1อันนี้รู้อยู่แล้วนะครับ ข้อสอบออกอะไรได้บ้างครับ เกี่ยวกับการที่รู้ว่า i เท่ากับ root ลบ1ข้อสอบก็จะออกว่า i กำลังเยอะๆเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามันจะแปลงร่างได้อยู่เพียงแค่4แบบ คือแบบ i กำลัง1 i กำลัง2 i กำลัง3และ i กำลัง4วิธีการตรวจสอบคือยังไงครับจำได้อยู่ไหม พี่ยกตัวอย่างเช่นนะ สมมติพี่มี i กำลังเยอะๆ i กำลัง2 5 3 9 8 7 6อยากรู้ว่ามันคือ i ไหนใน4ตัวนี้ พี่บอกว่าไงนะ ให้เอา4ไปหาร โดยหลักการต้องหารทั้งหมดทุกตัวเพื่อดูเศษ แต่พี่บอกพวกเราแล้วว่าในการหารไม่จำเป็นต้องหารทั้งหมด หารแค่2ตัวท้ายพอ โอเคป่ะ พี่เอา4ไปหาร ปรากฏว่า4ไปตัด76ปุ๊บ4 1 4 5 6 7 3 4 9 3 6อุ๊ย ลงตัว ถ้าลงตัวแสดงว่ามันคือ i กำลัง4แต่ถ้ามันเหลือเศษ1มันคือ i กำลัง1ตามกำลังของมัน หรือก็คือเศษนั่นแหละ หรือว่า เหลือเศษ2ก็คือ i กำลัง2เหลือเศษ3คือ i กำลัง3ลงตัวคือ i กำลัง4โอเคไหมซึ่ง i กำลัง4มีค่าเท่ากับ1นั่นเองโอเคปะต้องจำเพิ่มอีกนะi กำลัง4มีค่าเท่ากับ1 i กำลัง2มีค่าเท่ากับลบ1 i กำลัง3มีค่าเท่ากับลบ i และ i กำลัง1ก็คือ i งั้นข้อนี้ก็คือตอบไปเลยว่ามันคือ1โอเคไหม ต่อไปครับสิ่งที่ได้มาคือว่า i 4ตัวที่มันยกกำลังเรียงกันบวกกันต้องมีค่าเป็น 0ไม่ต้องสนใจว่ามันจะไปเริ่มเปิดหลักไหมอะไรไงไม่สนใจขอให้มันเป็นเลขชี้กำลังเรียงกัน4ตัวจบได้0ทุกๆ4ตัวบวกกันได้0เสมอ โอเคไหมครับ โอเคนะต่อไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีทริคในการคำนวณก็คือว่า จริงๆทริคนี้พี่ผิดส่วนนะน่าจะต้องไปอยู่ในตรงนี้นะ โอเค ตึ๊ด ย้ายที่มันนิดนึงนะโอเค ต่อไปครับจำนวนเชิงซ้อนโทษในการเขียนรูปแบบของ z ในการเขียน z เนี่ยหนูต้องสามารถเขียนได้ว่าแต่สามารถต้องรู้ได้ว่าการเขียน z เนี่ยมี2แบบ มีแบบฉากกับแบบเชิงขั้วถ้าฉากจะเขียนเป็น a บวกกับ bi โดยที่ a กับ b เนี่ยเป็นค่าในแนวแกน a เป็นค่าแนวแกน x b เป็นค่าแนวแกน y โอเคไหม แต่พอเป็นเชิงขั้วปุ๊บเนี่ยมันต้องเขียนรูปของ r cos theta บวก i sin theta แล้วบางโรงเรียนก็คือเขียนย่อตัวนี้ว่ามันคือ cis theta แล้ว r คือใคร r คือขนาดของ z หรือความยาวนั่นแหละ โอเคไหมครับ และเซตาก็ไม่พอนะ เซตาก็เป็นมุมที่มันทำกับแกน x ทางบวกเท่านั้นด้วยนะ เห็นปะเป็นมุมที่ทำกับแกน x ทางบวกเท่านั้น โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ที่ออกได้คืออะไร โจทย์เขาก็จะออกว่า อ๋อ จงแปลงร่างนะ ระหว่างมุมฉาก ไปเป็นแบบพิกัดเชิงขั้วสิ หรือไปจากพิกัดเชิงขั้วเป็นพิกัดฉากสิ ต้องแปลงให้ได้นะครับ ทีนี้ไม่พอปุ๊บเรารู้อยู่ว่าในการหาขนาดนะ แต่มุมฉากหรือจะเป็นเชิงขั้วก็ตาม หา z ออกมาให้ได้ แล้วจะพบว่าขนาด z ต้องเท่ากับ z inverse ลบ z แล้วก็ลบ z inverse ขนาดต้องเท่ากัน แต่แค่อาจจะเขียนคนละเครื่องหมายกันแค่นั้นเอง นะครับ โอเค ทีนี้เมื่อ z มันมีสองแบบให้เขียนเลือกเขียน คือจะมันเป็นฉากก็ได้ จะเป็นเชิงขั้วก็ได้ แล้วทำไมจะไม่ให้เลือกเขียนล่ะ เพราะในการคำนวณเนี่ย มันคำนวณง่ายยากต่างกัน ถ้าถามส่วนตัวพี่ พี่แนะนำว่า ถ้าจะเอาพิกัดฉากมาใช้ ง่ายๆเลยคือบวกลบเนี่ยพอได้อยู่ คูณก็ยังพอไหว โอเคปะแต่หารเนี่ยชักเริ่มจะแบบว่ามือหงิกมืองอแล้ว ไม่น่าจะไหวแล้ว โอเคปะ แต่เชิงขั้วล่ะ เชิงขั้วถ้าบวกกันไม่แนะนำ ลบกันไม่แนะนำ คูณแนะนำไหม แนะนำไหมคูณก็ได้นะมีทริคอยู่นะ หารล่ะ หารไม่อาจฉาก หารไงก็คงคอนจูเกตคูณถูกปะแต่เดิมมัวช่วยได้ ช่วยได้และช่วยได้ โอเคไหม แค่นี้เอง แต่ถ้าหนูจะฝืนว่าจะใช้พิกัดฉากในการคำนวณ พี่บอกว่าก็ได้ พี่เลยมีสูตรให้ ตัวนี้มีสูตรว่ามันคือ ขนาดของ z1 กับทำกับขนาดของ z2 เอาไม่ใช่โทษโทษ เรียกว่าสังยุคไม่ใช่ขนาด ส่วนนี้คือเป็น z กำลัง n ก่อน แล้วค่อยสังยุค โอเคไหมครับ ภาพรวมเรื่องนี้นะ มีประมาณนี้ โอเคปะทีนี้พี่จะเข้าเรื่องโจทย์แล้วนะ พี่คิดว่าโจทย์เนี่ย ตรงนี้ไม่น่าจะเป็นเรื่องยาก ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่มาก แต่ข้อสอบออกนะ ต่อมาปุ๊บ ข้อสอบที่ออกจากต่อคือว่าตรงนี้มันจะต้องแปลงร่างเป็น แปลงระหว่างฉากเป็นเชิงขั้ว หรือเชิงขั้วเป็นฉาก ต้องแปลงให้ได้ แล้วค่อยเดี๋ยวตรงนี้ มาหากระทำหาค่าดำเนินการ ซึ่งข้อสอบคงออกตรงเนี้ย พี่ว่าออกเยอะตรงเนี้ย น่าจะออกเยอะ แต่ในเบื้องต้นเราไปดูก่อนว่า ไอ้แปลงร่างเป็นฉากเป็นเชิงขั้ว เชิงขั้วเป็นฉาก แปลงยังไงผ่านตัวอย่างต่อไปนี้ครับ ยังจำได้อยู่ไหม สมมติว่าพี่มีตัวอย่างให้1ตัว เป็นz เท่ากับ เอาเป็นอะไรดี เอาเป็นพิกัด ฉากไปเป็นเชิงขั้วกันนะ สมมติว่ามันคือลบ 6แล้วก็บวกกับ 8i โอเค อยากจะทราบว่านี้จะเป็นพิกัด เชิงขั้วเท่าไหร่ ก็คือ r cis theta ถูกปะ ปกติแล้ว r เราหายังไงนะ r คือขนาดของ z ถูกปะ ขนาด z หาไง ก็เอามันมาถอดรูทปะ ขนาด z จะเท่ากับรูทลบ6กำลัง2บวกกับ8กำลัง2อย่างนี้ไหม ก็ได้ถูกปะแต่ถามพี่พี่จะไม่ค่อยชอบใช้หรอก พี่ลองใช้วาดรูปแม่งเลย วาดรูปนะวาดแนวแกนนะลบ6 8แสดงว่า x เป็นลบ6 y เป็นบวก8อยู่ตรงนี้นี่8สามเหลี่ยมตรงนี้ จะเอาสามเหลี่ยมไหนอ่ะเอาอันนี้ไหม หรือเอาอันนี้ไหม ได้หมดนะ ถ้าถามพี่พี่เอาอันนี้ เห็นปะแล้วเราดูสามเหลี่ยมนี้ลองดูนะพี่ย่อมันมาให้เล็กลง บอกพี่หน่อยตัวนี้ควรสูงเท่าไหร่ ตัวนี้ควรสูงเท่าไหร่ เดิมทีอันนี้มันเป็นเท่าไหร่8ป่ะอันนี้เป็น6ป่ะ แล้วควรจะเปลี่ยนเท่าไหร่4ใช่ไหมจาก8ใช่ป่ะ ตรงนี้เท่าไหร่ ที่เป็น8เป็น4เพราะอะไรหนูหาร2ป่ะ อ๋อย่อมาหาร2ย่อหาร2ยังไงต่อ งั้น8ย่อหาร2เหลือ4งั้นอีกตัวหนึ่งคืออะไรตัวนี้คือ6ป่ะ หาร2ก็เหลือเท่าไหร่ เหลือ3ป่ะโอเค อุ๊ย แสดงว่าอีกด้านหนึ่งต้องรู้อัตโนมัติคือว่าต้องเป็นอะไร5ป่ะ แล้วค่อยขยายกลับก็คือโดยการที่ คูณ2เข้าไป5คูณ2เป็นเท่าไหร่ ตัวนี้เป็น10เป็น10งั้นเขียน z ในรูปแบบของพิกัด เชิงขั้วหน่อย z จะมีค่าเท่าไหร่ r หรือขนาดของ z ใช่ปะตัวนี้ ต้องเขียนว่ามันคือ10ถูกไหม แล้วก็ cis กี่องศา องศานับจากข้างบนใช่ปะนี่เลยยิงยาว อันนี้เป็น ความยาว6ปะ ความยาว6หรืออีกการหนึ่งความยาว3ปะ3อันนี้8ความยาวจริงคือ4ปะ3 4อันจะเป็น5ปะ ใช่ปะ งั้นมุมนี้คือกี่องศา ตรงข้าม3ก็คือเท่าไหร่ ตรงนี้เท่าไหร่เนี่ยตรงข้ามเลข3ต้องเป็นเท่าไหร่ รูปนี้เป็นรูปของมุม37ปะ จำได้อยู่ไหม จำได้อยู่ปะ เป็นมุม37แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นมุม37ด้วย งั้นตรงนี้อีก90งั้นมุมที่เกิดขึ้นก็คือเป็นมุม90บวก37เป็น127 127จบแล้ว นี่ไง เป็น10แล้วก็ cis 127องศา เข้าใจว่าตรงนี้เนี่ยขั้นตอนนี้มันจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องจำรูปภาพและมุมให้ได้ พี่ขออนุญาตทวนอีกรอบก็คือว่าชุดสามเหลี่ยมที่ต้องจำมีอะไรบ้าง 30 60 90 45 45 90 37 53 90 แล้วก็เท่าไหร่นะ เอาแค่นี้ก่อน มันจะได้ความยาวนะเป็น1 รู 3 2 1 1 รู 2แล้วก็3 4 5โอเคปะ พอเห็นภาพนะ อันนี้คือแปลงจากเชิงคู่แปลงพิกัดฉากไปเป็นเชิงขั้ว สามารถไหมถ้าพี่มีเชิงขั้วให้แปลงเป็นฉากได้ปะ ก็แค่เอาตัวนี้เป็นโจทย์ แล้วก็แปลงกลับเป็นพิกัดฉากสามารถไหม ก็น่าจะได้นะโอเคปะ แต่ต้องรู้ค่านะต้องรู้ค่า โอเคงั้นลองทำดูนะ พี่ให้หนูช่วยเปลี่ยนจาก ตัวนี้พิกัดเชิงขั้วกลับเป็นพิกัดฉากตัวนี้นะคาดหวังนะแต่ให้ช่วยแสดงวิธีทำให้หน่อย ว่า ได้ไหม แล้วเดี๋ยวมาลองดูกับที่พี่เฉลยว่ามันตรงกันหรือเปล่า โอเคไหม